มันมันนี่เป็นบ้าด้วยเต้นอยู่ผู้เดียวเนี่ยแล้วติดเต้น
ปานนั้นว่ากูเป็นบ้า ที่แท้อยากเต้นน้ำกู
นั่นจังไร โอ้ยพี่น้องมันมันนี่เป็นบ้าด้วยเต้นอยู่ผู้เดียวเนี่ย มึงแม่ เฮ้ย มันยังมือยังเว้นเต้นยังปักอยู่ผู้เดียวนี่แม่ มึงเป็นบ้าติ
ถ้าเป็นบ้าติยาย
เป็นบ้าตัวนี่
โอ้
โอ้ย
มีแต่คนบ้าติเต้นจั่งซี้
มิแต่บ้าเหรอเต้นจังเสีย
เออเนาะจั่งซี้มีแต่คนบ้าแท้
มึงเป็นบ้าจังสิเตะมึงเต้นเอาจังจังยักยักจังเป็นแบบนี้เตะเด้
มีแต่คนบ้าติเต้นน่ะ
เอ้ยแต่คนบ้าเหรอเต้นแบบนี้
คนดีเขาว่าเต้นแม่นบ่
เออ เฮ้ย บ้าดิเลยนะอะ เต้นอยู่ยังมือยังเว้น เต้นอยู่แบบนี้เตะ ฮะเต้นอยู่แบบ ฮะ เต้นอยู่สิยังมือติพี่บ้า
เดี๋ยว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  ข่อยว่าอันบ่แม่นแม่ยายใบเป็นบ้าผู้เดียวหรอเจ้าก็เป็นบ้านำตอนนี้
เฮ้ย เป็นบ้าจังไรกูยำมัน บอกมันเจ้า เฮ้ย แต่มึงเป็นบ้านอนหนวก
มึงว่ากูเป็นบ้ามึงก็เต้นน้ำกู
กูไม่ได้เต้น
ฮะ
กูจะเต้นได้กูมัน มึง กูเห็นมึงเต้นกูเลย มึงก็เห็น จะสั่นแต่ได้มึงก็จะ ยังมือติหนวก เราที่ยังมือเลยติ
กูไม่ได้เต้น
ไม่ได้เต้นเรียนเอวเลยติสัตว์เลย ติ
นั่น ว่าต้องกูเป็นบ้า
โอ้ย เป็นจังซี่ติ มึงติ
เออ
อันกูก็เป็นจังซี่ละ
ติ โอ้
กูไปมองได้กับน้ำกูมองหัน ปานนั้นว่ากูเป็นบ้าที่แท้อยากเต้นน้ำกู
นั่นจังไร กูอยากเต้น
ว่าท่าน
มึงก็เห็นนั่นดิ
เต็กเอาเหาะเหาะเลย
เออ
ย่านกูได้ลืน
เป็นจังซั่นละเว้ย มีแต่คนบ้าละเต้นแบบเนี้ยเนี่ย
ยายแปลว่ายายใบเป็นบ้า ที่แท้ยายแปรก็เป็นบ้ามีแตาบ้านั่นละเต้นน้ำกันมีตาบ้านั่นละเต้นน้ำกัน เป็นตัว เนี่ยกูออกหรอไหม
โอ้ยโอ้ยหนวกเพิ่งมาเป็นบ้าเหรอ